จับตุ๊กแกหางอ้วนยังไงไม่ให้โดนน้องแงบ ก็วิธีการนะครับก็คือให้เราเอามือมาไว้ข้างหน้าเขานะครับผม เอามือมาไว้ข้างหน้าเขาเขาเห็นมือเรานะเขาจะได้แบบคลายความกังวลวิตกกังวลนะอยู่ดีถ้าแบบเรา ไปโพ่งเข้าหลังอะไรเงี้ยเขาอาจจะตกใจไงแล้วก็มีศัตรูมาทำร้ายเขา เขาก็จะกัดได้นะคือถึงแม้ว่าน้องเป็นสัตว์ที่เชื่องมาก ไม่กัดไม่แงบไม่ดุร้ายไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรนั้น จิตใจดีนะครับแต่น้องก็เป็นสัตว์นะเราก็ห้ามประมาทนะผมเห็นในกลุ่ม Facebook มีคนโดนน้องกัดเลือดอาบมาหลายคนแล้วนะครับผม วิธีการคือแบบนี้ครับให้เขาเห็นมือเราข้างหน้านะแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็ค่อยๆ พอเห็นมือเราเสร็จแล้วป่ะเราก็ค่อยๆช้อนขึ้นมานะครับค่อยๆแบบเอามือจับนะครับ ช้อนขึ้นมานะอย่างนี้เบาๆนะครับผม
น่าทางโอ้จะสอบแล้ว
ช้อน แต่เราต้องทำด้วยความเบาๆนะระมัดระวังนะถ้าเราแบบ ตอนนี้เขากำลังตื่นนะกำลังตื่นถ้าเราแบบว่าจับเขาแล้วเราจับเขาแน่นเกินไปนะครับเขาก็จะเกร็งนะปกติผมใช้สองมือนะแต่ว่าถ่ายวิดีโออยู่เลยต้องใช้มือเดียวเนี่ยค่อยๆจับนะ นิ่งๆช้าๆเนี่ยให้เขารู้สึก ถึงความนิ่งของเรานะแล้วเขาจะอยู่นิ่งเองถ้าเราจับไปเขาแบบเราอยู่ไม่นิ่ง อยู่แบบ ขยับไปขยับมาอะไรเงี้ยมือแบบไม่นิ่งอ่ะหรือบีบเขาแน่นเกินไปเขาจะยิ่งกลัวยิ่งไม่ให้เราจับนะแล้วอาจจะแงบเราได้นะครับผมทีนี้เขาก็อยู่แบบนิ่งเห็นไหมคือเวลาเรานิ่งอ่ะเขาก็จะนิ่งตามนะเห็นไหมเราก็อยู่เฉยๆนะ แม้แต่เด็ก8 ขวบอย่างลูกผมก็ยังจับได้นะเป็นลูกสาวนะลูกผู้หญิงด้วย นะครับก็จับได้นะ อาจจะผมให้ลูกผมลองจับดูนะแบมือ นี่รูปหัวก็ได้นะเด็ก8 ขวบก็จับได้นะเด็กผู้หญิงด้วยนะเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักแทนที่จะไปเลี้ยงแมวเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เขาก็มาเลี้ยงตุ๊กแกได้นะผมเห็นไหมเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก อุ้มได้ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนแต่จริงๆแล้วอ้ำเขาอุ้มได้เขาเคยอุ้มตั้งแต่ตอนเด็กแล้วตอนนี้เขาเป็นเด็กอะเด็กกว่านี้แต่ว่าเขา พอทิ้งช่วงไปสักพักนึงเขาก็เลยไม่อยากอุ้มแล้ว <laughs> เนี่ยเราก็อยู่นิ่งๆเขาก็อยู่นิ่งกับเรานะแล้วก็จับ ลูบหัวเขาได้นะ เนี่ยแล้วนี้ผมก็จะให้เขาเดินเล่นนะ
จะตกแล้ว
ให้เดินเล่นทุกวันนะครับวันละ5 นาทีอะไรเงี้ยนะ เพื่อความแข็งแรงอุ้ยอย่างเร็วอย่างเร็วเพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา แล้วก็ช่วยลำไส้ให้แข็งแรงช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีช่วยให้ขับถ่ายได้ดีนะครับผมแต่เราก็คอยดูนะอย่าให้เขาเข้าไปในซอกหลืบนะไม่ใช่เขาเข้าไปในซอกหลืบแบบนี้นะหายนะ
หายแน่นอน
หายนะครับผม
นาไปงับ
นี่อย่างเร็วอย่างเร็วมานี่มานี่มานี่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 ก็คอยจับนะคือถ้าใครมีห้องแบบว่าที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบมิดชิดนะอยู่คอนโดหรืออยู่อย่างเงี้ยที่มีห้องแบบเก็บของอะไรเงี้ยแบบที่แบบว่าพื้นแบบ ไม่มีของเกะกะแบบพวกเนี้ย คือแบบมองเห็นได้รอบด้านเลยนะก็ปล่อยให้เขาอยู่ได้เลยนะปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าแบบใครเป็นบ้านแบบผมเนี่ยก็ต้องระวังนะ ต้องระวังอย่าให้หลุดอย่าให้คลาดสายตานะแม้แต่นาทีหนึ่งก็ไม่ได้นะหายแล้วหายเลยนะครับผมหาตัวยากมากเขาแอบเก่งนะผมรื้อบ้านมาครั้งหนึ่งนะก็หาไม่เจอนะ แอบเก่งมากเขาเป็น สัตว์ที่แอบเก่งมากเขาก็เลยรอดตายนะครับ รอดเอาตัวรอดได้ดีไงฮะ ลูบหัวลูบหัว แล้วก็ให้เดินเล่นอย่างเงี้ยประมาณ5 นาทีแล้วก็เก็บนะครับ ไม่ต้องมากกว่านี้หรอกเพราะเขาต้องการ เพราะนิสัยเขาคือต้องการการหลบซ่อนนะ อยู่กลางแจ้งแบบเนี้ยเขาจะรู้สึก แย่รู้สึกเกร็งรู้สึกเครียดนะเนี่ยแต่เราอยากให้เขาเป็นแบบนี้ไงเพราะอยากให้เขาเดินไงอยากให้เขาวิ่งเนี่ยพอเขาวิ่งจะเข้าไปแอบแล้วก็จับเข้ามาอยู่ตรงกลางให้เขาเดินอีกให้เขาวิ่งอีกเขาจะได้แข็งแรงไงครับแต่ว่าไม่ควรทำเกินไงไม่ควรทำเกิน5 นาทีผมก็จะเก็บเขาแล้วนะครับผมไปเข้าบ้านกันเถอะ เนี่ยเราก็ค่อยๆอุ้มเข้าไปนะครับช้าๆนะ จะไปบีบคั้นเขามากเดี๋ยวเขาจะเกร็งเขาจะเครียดเขาจะกัดเรานะ แต่ผมไม่เคยโดนนะผมบอกก่อนว่าผมไม่เคยโดนนะครับผม ไม่เคยโดนกัดเลยแม้แต่หนึ่งครั้งนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับผมเก็บไปเข้าบ้านไป อุ้ยนอนกลิ้งตกเอาบ้านไปใส่ด้วยนี่เขาจะอยู่ในบ้านแบบนี้อยู่ในถ้ำเขาจะหลบอยู่ในถ้ำเขาจะไม่ออกมาพื้นที่ไม่ต้องการใช้เยอะนะ